กล้องหน้าคู่ Dual Selfie Camera ความละเอียดสูง ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมรองรับโหมดการถ่ายนะครับ Portrait หลากหลายสไตล์ทีเดียว มาในตัวเครื่องสีทองตัดขอบเงาสวยงามนะครับ เหมือนกับ vivo เอส สิบสอง ที่ Lisa Blackpink เป็นพรีเซนเตอร์ ใช่แล้วครับผม วันนี้เราจะมารีวิว vivo V23 ห้า จี เครื่องนี้ครับ แค่เปิดมาซีนแรกก็สะดุดตาแล้วใช่ไหมครับกับน้องนางแบบ เอ้ยไม่ใช่สิ สะดุดตากับตัวเครื่องของ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์นะครับ Sunshine Gold สวยงามหรูหรามากๆ ขอบด้านข้างเป็นแบบเหลี่ยมนะครับ เราก็สามารถจะตั้งเครื่องนะครับ เอาไว้สำหรับการถ่ายเซลฟี่ได้นะครับหรือว่าจะตั้งแนวนอนถ่ายมุมกว้างก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องของ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ โดยเฉพาะสีทอง Sunshine Gold เนี่ยเขามีลูกเล่นที่ฝาหลังครับ ก็คือมันสามารถทำการเปลี่ยนสีก็คือเป็น changing color นะครับ เปลี่ยนไปเลยจากสีทองจะกลายเป็นสีเขียวได้เลยครับ ซึ่งลูกเล่นการเปลี่ยนสีนะครับ ไม่ใช่แค่เราพลิกตัวเครื่องไปมาแล้วเห็นสีเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันมีการออกแบบให้ตัวกระจกฝาหลังเนี่ยเมื่อมีการรับแสง ยู วี เข้ามาแล้วนะครับ ตัวสีทองเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็นสีเขียวครับ แล้วก็เราสามารถนำมาทำเป็นลูกเล่นนะครับ เป็นกิมมิคต่างๆได้ด้วยนะครับ สังเกตง่ายๆคือจุดไหนที่ไม่โดนแสงแดดครับ ก็จะคงความสีทองอร่ามเอาไว้ครับ ส่วนไหนที่โดนแสงแดดแสง ยู วี เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสีเขียวมรกตครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมารีวิวนะครับเรื่องของตัวเครื่องและการใช้งานกล้องนะครับว่าถ่ายออกมายังไงมันถึงจะคมชัดทุกโมเมนต์นะครับผมโดยจะแนะนำ trick นะครับทุกฟังก์ชันเรียกว่าซื้อไปใช้เป็นแน่นอนครับ เริ่มมาจากที่ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับผมหน้าจอ หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูงสุด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับแต่ว่าด้านบนตรงนี้ครับจะมีกล้องหน้าคู่ Dual Selfie Camera อยู่นะครับโดยจะมีเซ็นเซอร์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเรียกว่าเป็นรุ่นแรกที่วางขายในไทยพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดสูงขนาดนี้นะครับผมส่วนข้างๆกันเนี่ยก็จะเป็นกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลเผื่อต้องการถ่ายภาพแบบกรุ๊ปเซลฟี่นะครับหลายๆคนพร้อมกันได้ โดยทาง vivo ก็ได้พัฒนานะครับเรื่องของการถ่ายภาพเซลฟี่ให้มีความเป็นธรรมชาตินะครับมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพแบบ Ultra Clear Selfie นะครับเน้นความละเอียดละเอียดสูงๆ ที่มีการผสมผสานครับระหว่างตัวของ เอ ไอ นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ความละเอียดสูงทำงานร่วมกันนะครับเราสามารถจะเลือกถ่ายเซลฟี่แบบภาพ เอช ดี นะครับที่ความละเอียดคมชัดเป็นพิเศษนะครับโดยจะมีฟีเจอร์ที่ด้านบนครับสามารถจะเลือกเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับเผื่อใครต้องการเพิ่มความคมชัดและก็ detail ในการถ่ายเซลฟี่นะครับซึ่งทำงานก็ต่อเมื่อมันมองเห็นใบหน้าของคนนะครับก็จะมีไฟสีเหลืองขึ้นมาที่ตัวของ เอช ดี นะครับเสร็จแล้วด้วยความที่ทาง vivo เนี่ยก็เป็นค่ายแรกๆที่เอาระบบของ Eye Auto Focus มาใช้งานบนสมาร์ทโฟนนะครับพอมา detect ดวงตาได้ปุ๊บนะครับเราก็พร้อมที่จะเซลฟี่แล้วซึ่งในการถ่ายเซลฟี่ด้วยโหมดภาพถ่ายปกตินะครับมันจะเน้นความคมชัดเป็นหลักอาจจะมีเรื่องของริ้วรอยแล้วก็มิติบนใบหน้าก็ค่อนข้างชัดนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดต้องการจะเกลี่ยเพิ่มความงามแบบธรรมชาติ เอ ไอ แต่งให้นิดๆแล้วก็ลองสลับมาที่โหมดภาพถ่ายบุคคลหรือว่าตัวของ Portrait นะครับในโหมดนี้นะครับผมทาง vivo เขาก็พัฒนาเพื่อให้เราสามารถจะถ่ายภาพในรูปแบบของ Portrait ได้หลากหลายมากขึ้นครับด้วยการใส่ฟังก์ชันฟีเจอร์เข้ามาเพียบเลยนะครับเมื่อเข้ามาที่โหมดนี้นะครับเราสามารถจะเลือกปรับนะครับสไตล์ต่างๆได้แบบที่เราต้องการนะครับคือมี option ให้เลือกหลากหลายนะครับที่ด้านขวาไล่เรียงจากด้านบนลงมานะครับอันแรกคือเรื่องของฟิลเตอร์แล้วก็สไตล์นะครับผมคือสามารถจะเลือกปรับโทนสีต่างๆรูปแบบของการปรับสีผิวนะครับหรือว่าโทนของภาพครับจะเปลี่ยนธีมเปลี่ยนลุคยังไงก็ได้แล้วก็มีโหมดของแสงและเงาให้เลือกปรับเพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของฟิลเตอร์นะครับอันนี้คือปรับโทนสีของภาพไปเลยนะครับเลือกดูว่าต้องการผสมผสานแบบไหนออกมาก็สามารถใช้งานได้ซึ่ง Multi Style Portrait เนี่ยสามารถทำงานร่วมกับการถ่ายภาพเซลฟี่แบบ Ultra Clear นะครับสามารถจะเปิดโหมด เอช ดี ข้างบนร่วมด้วยก็ได้ถัดลงมา option ที่สองครับก็คือเรื่องของโหมด Beauty นะครับที่เราสามารถจะเลือกปรับความสวยงามความเนียนแบบธรรมชาติ <laughs> ใช่ครับแบบธรรมชาตินี่แหละตั้งแต่เรื่องของอ่ะโหมด Beauty ปกตินะครับโหมดการแต่งหน้าเลือกปรับโทนสีได้ว่าต้องการให้หน้าออกมาแบบมีความหวานความชมพูหรือว่าออกแนวอมส้มๆนะครับคือเขามีเลือกหมดเลยแล้วก็สามารถจะปรับแต่งได้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดต้องการจะปรับขั้นสูงไปเลยเนี่ยกดไปอีกหนึ่งทีครับมาแล้วครับสีปากอย่างเช่นวันนั้นครับมีลิปสีส้มมาแต่ว่าฉากหลังเป็นสีแดงแล้วก็เปลี่ยนลิปได้เลยนะครับกดตรงนี้เลยนะครับเลือกปรับเลยเอาต้องการโทนไหนนะครับแล้วก็มีพวกคิ้วแปรงปัดขนตา makeup bronzer คืออะไรผมไม่รู้จักยังไงฝากแนะนำด้วยนะครับอะไรคือ bronzer แล้วก็สามารถจะเลือกใช้พวกโหมดท่าทางต่างๆได้นะครับในการ pose เผื่อใครแบบหมดมุกแล้วนึกท่าไม่ออกก็ใช้ตัวของ Posture Guide มาช่วยได้นะครับและอย่างที่สามครับในโหมดภาพบุคคลก็คือเรื่องของการทำ filter effect การเบลอฉากหลังนั่นเองครับก็สามารถเลือกปรับได้นะครับว่าต้องการจะเบลอขนาดไหนกี่มากน้อยนะครับเรียกว่าใครต้องการจะปรับรูปแบบของดวงไฟโบเก้นะครับเป็นลักษณะของหัวใจผีเสื้อหรือว่า ตัวของซากุระเนี่ยก็มาเลือกกดที่ option ด้านล่างได้ และถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลาแสงน้อยกลางค่ำกลางคืน หรือว่าช่วงเย็นนะครับผม เราถ่ายเซลฟี่ยังไงให้แบบโหได้หน้าสวยๆใสๆเต็มๆ แน่นอนว่าต่อมาพร้อมกับนะครับตัวของไฟ Dual Selfie Spotlight ครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ใส่เอาตัวไฟ แอล อี ดี นะครับมาเสริมในการถ่ายภาพเซลฟี่เวลากลางคืนนั่นเอง จากปกติอาจจะเลือกใช้พวก Night Mode ครับในการถ่ายเซลฟี่ได้ความสว่างเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดต้องการความโดดเด่น หรือว่าต้องการแสงเติมบนใบหน้าเนี่ยการมีแสงมาช่วยเสริมนะครับจากตัว Dual Spotlight เนี่ยมันก็ทำให้หน้าเราสว่างขึ้นได้มากกว่าแน่นอน ยังไงลองเทียบกันได้นะครับระหว่างภาพเซลฟี่ที่ใช้โหมดกลางคืนมาถ่ายครับกับโหมดกลางคืนที่มีตัวของไฟ Dual Spotlight มาเสริมเนี่ยความแตกต่างมันเป็นยังไง ซึ่งในโหมดการเซลฟี่ทั้งหมดนะครับเราสามารถสลับไปใช้ตัวกล้อง Ultra Wide ครับสามารถทำงานได้เหมือนกัน ปรับแต่งเรื่องของความเนียนความสวยนะครับแล้วก็เก็บฉากให้กว้างขึ้นได้ แต่มีข้อแตกต่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวกล้อง Ultra Wide ครับจะไม่รองรับตัวของ Eye Auto Focus หรือว่าการล็อกโฟกัสที่ดวงตานะครับแต่ว่าเจ้าตัวกล้อง Ultra Wide เนี่ยจะจับที่ใบหน้าเราแทน ส่วนใครที่ชอบถ่าย vlog นะครับผมเน้นวิดีโอเป็นหลักเนี่ยก็สามารถใช้กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านในการถ่าย vlog ได้ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับสามารถถ่ายเป็นวิดีโอ เอช ดี อาร์ ได้นะครับก็สามารถจะดึงฉากหลังให้กลับมาได้กรณีที่มันสว่างจ้าเกินไปนะครับเรียกว่าช่วยแก้ปัญหาครับบางทีไปถ่าย vlog แล้วปรากฏว่าข้างหลังมันขาวหมดไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ดึงกลับมาได้ครับ ส่วนใครที่กลัวว่าถ่ายวิดีโอไปแล้วมือจะสั่นหรือเปล่านะครับสามารถจะเลือกเปิดโหมด Steady Face เพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราเลือกเปิด Steady Face เนี่ยภาพหรือว่าเฟรมของวิดีโอเนี่ยมันจะถูก crop ลงมานิดหนึ่งครับ ส่วนชุดกล้องหลังทั้ง สาม ตัวของ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับก็ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับพร้อมกับ Ultra Wide มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แปด ล้านพิกเซล อีกเซ็นเซอร์หนึ่งจะเป็นตัวกล้อง macro สอง ล้านพิกเซลนะครับตัวกล้องรองรับ Auto Focus ครับเหมือนกับกล้องหน้า แล้วก็มีโหมดการถ่ายภาพบุคคลเหมือนกัน สามารถจะเลือกปรับเรื่องของ bokeh effect ต่างๆ ได้นะครับ แต่ว่าในการใช้กล้องหลังถ่ายเนี่ยอาจจะมีบางฟีเจอร์หายไป เช่นพวกฟีเจอร์ในการปรับแต่งใบหน้านะครับแบบละเอียด อย่างเช่นพวกสีลิปสติกอะไรแบบนี้ จะไม่มีในกล้องหลังครับ จะมีแค่เฉพาะกล้องหน้าเท่านั้น ส่วนโหมดเพิ่มเติมในการถ่ายภาพก็จะมีเรื่องของความละเอียดสูงนะครับ ถ่ายเต็มพิกเซล หกสิบสี่ ล้านนะครับ หรือว่าพวกวิดีโอแบบมุมมองคู่ สามารถใช้งานกล้องพร้อมกันได้ จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง หรือกล้องหลังที่ สอง เลนส์ก็ได้ครับ เป็นหลักกับ Ultra Wide แบบนี้ มีโหมด Double Exposure นะครับ ใช้การถ่ายภาพแบบแสงทับกัน สอง ภาพ เอามาซ้อนให้เกิดเอฟเฟกต์หรือว่าสไตล์ที่สวยงามได้
เนี่ยค่ะ มาเดินเล่นกับ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี สวยมาก แม้ว่าจะมีแสงหรือไม่มีแสง เราสามารถปรับได้ถ้าอยากได้ตัวเราเยอะนี่ทุกคนไหม อันนี้คือตัวจริงจะเยอะ ฝั่งจริงอาจจะเยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่ง หรือจะให้จริงไปอยู่ข้างบนก็ได้นะคะ แบบอันเล็กๆ แล้วก็อีกคนนึงข้างล่างเยอะๆก็ได้ หรือจะทำเป็นครึ่งๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ สลับบนล่างกัน อ้า ปังปะล่ะ หรือว่าถ้าสดไปก็นี่แต่งหน้าได้นะคะ นิดนึงหน้าก็จะเนียนขึ้นกรุบกริบ
จากที่หลายคนได้เห็นมานะครับว่า เอ๊ะทำไมตอนใช้งานกล้องเนี่ย ยู ไอ มันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ เรื่องของฟังก์ชันตำแหน่งปุ่ม ใช่แล้วครับผม เพราะว่าตอนนี้ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ มาพร้อมกับ FunTouch โอ เอส เวอร์ชันล่าสุดนะครับ บน Android สิบสอง ครับ เรียกว่าเป็นเครื่องแรกของ vivo ที่วางขายในไทยพร้อมกับ Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนั่นเองก็เห็นครับว่า ยู ไอ กล้องเนี่ยมันปรับมาให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น การเลือกปรับระยะเลนส์จากก่อนหน้านี้คุณต้องไปแตะด้านข้างที่เป็นปุ่มเหมือนกับรูปดาวใช่ไหม เลือกแบบมุมกว้าง เลือกเป็น macro บ้าง แต่ว่าตอนนี้นะครับมีตรงกลางที่เป็นตัวปรับระยะการซูมออกมาแล้วนะครับ เลือกเป็น Ultra Wide แตะได้เลย หนึ่ง เท่า สอง เท่า เรียกว่าเป็นการปรับ ยู ไอ ที่ทำออกมาแล้วใช้งานง่ายกว่าเวอร์ชั่นก่อนหน้านะครับ และอย่างหนึ่งที่คนจะสงสัยกันนะครับว่าทำไมเปิดใช้งานกล้องแล้วมีไฟสีเขียวขึ้นบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นฟีเจอร์ของ Android สิบสอง ครับ ถ้าเกิดว่ามีการใช้งานกล้องไมโครโฟนนะครับ มันจะมีแถบแสดงสถานะขึ้นบนตัวเครื่องครับ อย่างเช่นตัวของ vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี เนี่ย ก็จะเลือกแสดงเป็นสัญญาณไฟสีเขียวที่มุมขวาบนครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าเป็น Android สิบสอง แล้ว FunTouch โอ เอส เวอร์ชันใหม่เนี่ย เวลาใช้งานจะสับสนจะงงหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงแล้วเรื่องของ gesture icon การเรียกเมนูต่างๆ นี่ยังเหมือนเดิมนะครับ แค่ปัดจากด้านบนลงมาครับ จะเป็นแถบซ้ายขวาก็ได้เหมือนกันนะครับ คือบริเวณด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ shortcut นะครับ ในการเปิดปิดฟีเจอร์ต่างๆครับ อย่างเช่นเรื่องของ อ่า Wi-Fi Wi-Fi Hotspot การบันทึกหน้าจอนะครับ หรือพวก Night Mode โหมดกลางคืนนะครับ แล้วก็เรื่องของการเปิด Ultra Game Mode แล้วก็โหมดแบบพลังงานด้วยนะครับ ก็สามารถกด shortcut ตรงนี้ได้ ส่วนการแจ้งเตือนครับ ก็จะถูกเรียงไว้ด้านล่างเหมือนเดิมครับ ไม่มีการปรับ ไม่มีการแบ่งเป็นซีกซ้ายซีกขวา ซึ่งตัว ยู ไอ นะครับ การใช้งานก็ยังลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับผม เพราะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิป Dimensity เก้าสองศูนย์ นะครับผม แล้วก็รองรับการใช้งาน ห้า จี นะครับ ส่วนตัวหน้าจอเนี่ยก็เป็น refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ โดยจะเป็นลักษณะของการเลือกปรับอัตโนมัติได้ตามคอนเทนต์ที่เราใช้งานครับ อย่างเช่นถ้าเป็นหน้าจอ ยู ไอ ตรงนี้ก็จะเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนไปดูพวกภาพยนตร์สตรีมมิ่งบ้าง หรือว่าใช้งานพวกหน้าเว็บไซต์เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะมีการปรับ frame rate โดยอัตโนมัติครับแต่นี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเนี่ยก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ที่ส่วนของการแสดงผล เสร็จแล้วก็เลือกมาที่ส่วนของ refresh rate นะครับ ก็จะมีเลือกอัตโนมัติ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้ว เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ฟีเจอร์ในอัลบั้มของ vivo ที่หลายคนชอบกันนะครับ ก็คือเราสามารถจะเลือกปรับแต่งภาพได้แล้วเนี่ยเป็นปกตินะครับ แต่ว่ามันมีตัวของไม้กระทาครับที่สามารถจะเลือกลบบางอย่างที่เราไม่ต้องการออกไปจากภาพได้นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ยังมีใช้งานอยู่นะครับเปิดเข้าอัลบั้มมาเรียบร้อยครับ ทำการเลือกภาพ เลือกเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งรีบลบก่อนนะ กดแก้ไขก่อน ถ้ากดลบเดี๋ยวรูปหาย นะให้กดแก้ไขก่อนแล้วค่อยเข้าไปแก้ พอเลื่อนดูแล้วทางขวาสุดมันจะมีลักษณะเหมือนกับยางลบครับ สามารถจะเข้าไปกดเลือกลบ สิ่งที่เราไม่ต้องการจากในภาพออกไปได้ ซึ่งในโหมดนี้นะครับเราสามารถจะเลือกมาปรับเรื่องของ Beauty นะครับ ถ้าเกิดว่าถ่ายรูปมาแล้วมีใบหน้าอยู่ มันจะตรวจจับให้อัตโนมัติเสร็จเราสามารถจะเข้าไปปรับนะครับใบหน้าให้มีความสว่างความใสได้มากกว่าเดิมครับ ในส่วนของการใช้งานครับอันนี้ไม่ต้องกังวลกันแล้วเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยนอกจากจะมาพร้อมกับชิป หก นาโนเมตรนะครับ Dimensity เก้าสองศูนย์ ตัว vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี เนี่ยมาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็หน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ เหลือๆสำหรับการใช้งานลงเกมนะครับ หรือว่าการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ซึ่งในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตัวของ vivo ก็จะมี Ultra Game Mode ครับ ให้เราสามารถจะควบคุมนะครับ เรื่องของอุณหภูมิตัวเครื่อง การแจ้งเตือนต่างๆ จะบล็อกไปเลยไหมนะครับ แล้วก็มันจะช่วยครับควบคุม ซี พี ยู จี พี ยู ให้สามารถ render กราฟิกต่างๆ แล้วก็ frame rate ในเกมให้นิ่งเสถียรไม่เกิดการแกว่งเยอะด้วย แล้วถ้าเกิดเล่นไปนานๆ จะเกิดความร้อนขึ้นที่ตัวเครื่องหรือเปล่าครับ ก็ต้องบอกว่าตัว vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี เนี่ยเขามีการดีไซน์ตัวแผงระบายความร้อนภายในใหม่นะครับทำให้สามารถรักษาอุณหภูมิภายในได้ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเล่นๆถือๆไปแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกอุ่นๆที่บริเวณเฟรมโลหะอยู่บ้างเหมือนกัน นั่นก็คือว่ามีการระบายความร้อนออกมาจากตัวของ ซี พี ยู นะครับมาที่ภายนอกตัวเครื่องนั่นเองนะครับเพื่อให้มันสามารถคงประสิทธิภาพของการทำงานเอาไว้ได้อย่าง พับ จี New State ครับก็เปิดกราฟิกสูงได้นะครับผมไม่มีอาการกระตุกระหว่างเล่นครับลื่นๆเนียนๆ อาร์ วี ก็สามารถเลือกเปิดกราฟิกระดับสูงแล้วก็ frame rate สูงได้เช่นกันครับระหว่างเล่นก็ไม่เจอปัญหาอะไร ส่วน Genshin Impact นะครับพอเปิดกราฟิกระดับสูงปุ๊บแถบแดงก็มาตามปกติครับอันนี้ก็เลือกเปิดเล่น frame rate สูงได้นะครับแต่ด้วยความที่กราฟิกค่อนข้างจะโหดนิดนึงถ้าเกิดเล่นไปสักพักอาจจะมีความร้อนเกิดขึ้นบริเวณริมริมขอบขอบแล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดอยากเล่นให้มันไม่ร้อนมากนะก็ลองปรับกราฟิกลงมาที่ระดับกลางก็ได้ครับ
Dodge this! Freeze! This moment will be frozen in time. Frostbite. Try not to enjoy this too much. Come a little closer. Here. Unleash! Cryo incarnate!
ส่วนใครที่อาจจะมีเกมที่เล่นอยู่ครับพร้อมกันหลายๆเกมกดสลับไปสลับมาเนี่ยซึ่งตัวของ RAM สิบสอง กิกะไบต์ เนี่ยก็เอาอยู่อยู่แล้วนะครับผมแต่ทาง vivo ก็ออกแบบตัว Extend RAM มาครับสามารถจะตีบวกเพิ่มอีกสี่กิกเป็น สิบหก กิกได้นะครับแล้วเขา test มาว่าที่ RAM สิบหก กิกเนี่ยสามารถจะเปิดแอปทั้งหมดได้ สามสิบ แอปพร้อมกันผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเปิดใช้งาน สามสิบ แอปบนสมาร์ทโฟนหรือเปล่านะครับแต่นี่เขาทำเผื่อมาไว้ก่อนแหละ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีถาดซิมอยู่ด้านล่างนะครับรองรับการใช้งานเป็นสองซิมนะครับนาโนซิมตัวนี้เป็น Double Slot นะครับไม่สามารถเพิ่มเติม memory ได้แล้วด้าน Wi-Fi ก็รองรับทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับส่วนเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับฝังไว้อยู่ใต้หน้าจอตัวนี้ก็มาพร้อมกับความจุ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับรองรับระบบชาร์จไวนะครับ สี่สิบสี่ วัตต์ flash charge ซึ่งนี้ทาง vivo ก็แถมมาให้ในกล่องเลยครับผมเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าภายในกล่องของ V ยี่สิบสาม ห้า จี เนี่ยเขามีอะไรมาให้เราบ้างอ่ะเดี๋ยวขอวางเครื่องแป๊บนึงครับนี่พอมันตั้งได้ก็จะวางเท่ๆแบบนี้ได้ครับเห็นไหม ภายในกล่อง V ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ อ่าก็ นอกจาก ตัวเครื่องแล้วเราก็จะได้พวกเคสใสนะครับนี่ไง แถมให้แล้วนะครับเคสใสพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมกับคู่มือนะครับเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ ตัวของหัวชาร์จนะครับ flash charge สี่สิบสี่ วัตต์นะครับแถมให้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มกัน หูฟัง สามจุดห้า นะครับมีมาให้ด้วยพร้อมกับสาย ยู เอส บี Type C นะครับผมแล้วก็มีตัวแปลงให้ด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเครื่องของ V ยี่สิบสาม ห้า จี น่ะมันไม่มีช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับเราต้องใช้ตัวของอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้แหละ แปลงจากพอร์ต Type C นะครับเป็นหูฟัง สามจุดห้า ครับ ใช้คู่กันนะครับนี่ นี่คือวันทั้งหมดภายในกล่องของตัว vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี ครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ก็คือสี Sunshine Gold นะครับผม เป็นสีทองที่มีการเคลือบฝาหลังด้วย Matte เอ จี นะครับ แล้วก็เป็นผิวด้านนะครับ ลื่นมือนะครับ ไม่เกิดรอยนิ้วมือด้วย แล้วก็มีการใส่ตัว coating นะครับ ที่จะเปลี่ยนจากสีทองเนี่ยให้กลายเป็นสีเขียวมรกตนะครับ เมื่อเจอกับรังสีหรือว่าแสง ยู วี จากดวงอาทิตย์หรือจากที่ไหนก็ตามนะครับ เป็นลูกเล่นเป็นกิมมิคอย่างหนึ่ง ส่วนใครชอบความเรียบมีเสน่ห์นะครับ เท่ๆแบบสีดำก็ไปดูตัวของ Stardust Black นะครับ ซึ่งทั้งสองสีนะครับก็วางจำหน่ายแล้วราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจก็สามารถไปลองสัมผัสเครื่องจริงนะครับตามหน้าช็อป น่าจะเริ่มมีวางให้ลองเล่นกันแล้วนะครับผมไปลอง test กันได้นะครับว่าในโหมดการถ่ายเซลฟี่แบบ Multi Style Portrait เนี่ยลูกเล่นเยอะปรับได้หลากหลายเนี่ยชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกได้ด้วยนะครับ หรือว่าใครจัดไปแล้วก็มาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่อง droidsans ด้วยละกัน วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ